Isuzu GXZ 2026 มาพร้อมความแข็งแกร่งและความล้ำสมัยที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์งานขนส่งขนาดใหญ่ในยุคใหม่ รถหัวลากรุ่นใหม่นี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ที่ทั้งประหยัดน้ำมันและให้กำลังที่สูงขึ้นกว่าเดิม ทำให้สามารถลากจูงน้ำหนักได้มากขึ้นโดยไม่ต้องเสียสมรรถนะหรือความทนทาน Isuzu ได้พัฒนาระบบช่วงล่างและโครงสร้างให้แข็งแรงรองรับงานหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งเสริมระบบเบรกและระบบควบคุมเสถียรภาพที่ทันสมัยเพื่อความปลอดภัยสูงสุดในทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางราบ ทางชันหรือทางโค้งการควบคุมรถ Isuzu GXZ 2026 จึงมั่นคงและตอบสนองได้ดีเยี่ยม ในด้านการออกแบบภายนอก GXZ 2026 มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่ดูแข็งแรงทันสมัยและมีเอกลักษณ์ กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ผสานกับไฟหน้าเลดทรงเหลี่ยมทันสมัยทำให้รถดูโดดเด่นแม้จะอยู่ในกลุ่มรถงานหนัก ลายเส้นตัวถังที่คมชัดและเน้นความสปอร์ตทำให้ภาพลักษณ์ของรถหัวลากรุ่นนี้ดูทันสมัยกว่าที่เคยเห็นมา บังโคลนขนาดใหญ่กันชนเสริมความแข็งแรงพร้อมกระจกมองข้างที่ออกแบบให้มุมมองกว้างขึ้น ตอบโจทย์ความปลอดภัยและการใช้งานจริงบนท้องถนนได้อย่างลงตัว ห้องโดยสารของ Isuzu GXZ 2026 ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความสะดวกสบายและฟังก์ชันครบครันสำหรับผู้ขับขี่ระยะไกล เบาะนั่งแบบใหม่รองรับสรีระได้ดีกว่าเดิม พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันและหน้าจอแสดงข้อมูลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบช่วยให้การควบคุมรถง่ายและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ระบบแอร์แบบอัตโนมัติที่มีช่องระบายอากาศกระจายทั่วห้องโดยสาร พร้อมช่องชาร์จ USB และพื้นที่เก็บของที่เพียงพอช่วยให้ผู้ขับสามารถใช้งานรถได้อย่างสะดวกสบายตลอดวัน ในด้านเทคโนโลยี Isuzu GXZ 2026 ได้เสริมระบบความปลอดภัยขั้นสูงอย่างระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อเปลี่ยนเลนระบบเบรกอัตโนมัติและระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันที่ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและระยะไกลมีความปลอดภัยและคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ฟีเจอร์ใหม่เหล่านี้ช่วยลดความเครียดของผู้ขับและเพิ่มความมั่นใจในการเดินทางทุกเส้นทาง Isuzu ยังไม่ลืมเรื่องการประหยัดพลังงานและการดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยการพัฒนาเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับยูโร 6 ทำให้รถรุ่นนี้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้นแต่ยังคงสมรรถนะการใช้งานไว้ครบถ้วน ระบบเกียร์อัตโนมัติที่ตอบสนองเร็วและลื่นไหลช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่และลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ อีกหนึ่งจุดเด่นของ GXZ 2026 คือระบบการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันที่สามารถเช็คสถานะรถได้แบบเรียลไทม์ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบระบบเครื่องยนต์ ระบบเบรกหรือตำแหน่งของรถก็สามารถทำได้ผ่านมือถือ เพิ่มความสะดวกในการดูแลรักษาและช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถบริหารจัดการฟอลิดรถได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยภาพลักษณ์ใหม่เทคโนโลยีที่ทันสมัยและสมรรถนะที่เหนือชั้น Isuzu GXZ 2026 จึงไม่ใช่เพียงแค่รถหัวลากสำหรับงานขนส่งทั่วไป แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าในอุตสาหกรรมรถบรรทุกที่พร้อมรองรับทุกความท้าทายของธุรกิจในอนาคต หากคุณกำลังมองหารถหัวลากที่คุ้มค่า เชื่อถือได้และมาพร้อมเทคโนโลยีระดับมืออาชีพ GXZ 2026 คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง ถ้าต้องการให้ปรับแนวเป็นสคริปต์สไตล์ภาคดุดันแบบรีวิวโชว์รถ หรือแบบสารคดีแนวรถบรรทุกก็บอกได้นะครับ จะปรับให้เข้ากับแนวช่องของคุณเลย